สวัสดีครับไกครับ
สวัสดีครับการครับ วันนี้เราจะมาเฉลยเกมการ Unlock ในภาค Doo-Arann Dungeon
ณ ป่าซันเรกแห่งอาณาจักรลูเบิร์ก จะมี dungeon ที่ถูกหลงลืมซุกซ่อนอยู่ เราจะเข้าไปภายใน dungeon นั้นเพื่อที่จะค้นหาสมบัติ พลิกการ์ดและกดสตาร์ทเริ่มเกมได้เลยครับ
ซึ่งในห้องนี้ก็จะมีการ์ด สี่สิบสาม เก้าสิบสี่ และ สามสิบเอ็ด ให้เราเปิดออกมาครับ การ์ด สี่สิบสาม นี้จะเป็นทางตันซึ่งมี เป็น เป็นลายที่อยู่บนกำแพงครับ แล้วก็การ์ด สามสิบเอ็ด นี้ก็จะเป็นการ์ดโล่ครับ และการ์ด เก้าสิบสี่ นี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องใต้ดิน ซึ่งในห้องใต้ดินนี้ก็จะมีการ์ด ยี่สิบสี่ ให้เราหยิบขึ้นมา และการ์ด สิบแปด การ์ด สิบแปด นี้จะเป็นท็อตครับ เป็น
ครบเลย
คบเพลิง และการ์ด ยี่สิบสี่ นี้ก็จะเป็นการ์ดประตูที่ล็อกอยู่ ซึ่งมีคนตายและธนูอยู่ข้างหน้าครับ ศพอยู่ข้างหน้า และธนูก็เราบีบคันธนูขึ้นมาก่อนครับ และศพ ซึ่งในศพนั้นก็จะมีคัมภีร์อยู่ ม้วนคัมภีร์อยู่ให้เราหยิบขึ้นมาครับและถ้าเราสังเกตดีๆ ในห้องใต้ดินเมื่อกี้จะมีบ่อน้ำอยู่ และในบ่อน้ำจะมีเลข สี่สิบหก อยู่ให้เราเปิดขึ้นมาด้วยครับ แล้วก็จะพบกับผีธาตุน้ำ เราก็จะทำการแช่แข็งมันครับ โดยใช้คัมภีร์ม้วนนี้ ใช้เวทน้ำแข็งก็คือบริษัท ก็คือบวก ยี่สิบเจ็ด เข้าไปที่ผี สี่สิบหก ครับ ก็จะได้การ์ด เจ็ดสิบสาม ผีตัวนี้ก็จะถูกฆ่าครับและกลายเป็นละอองน้ำ และในละอองน้ำก็จะมีเลข สี่สิบแปด อยู่ ให้เราเปิดขึ้นมาครับ ต่อไป แล้วก็เราก็จะก้มดูในบ่อน้ำ ก็จะมีอะไรอยู่ จากนั้นเราก็ใช้ใช้เวทลอยครับ ก็คือ สีฟ้า ห้าสิบสอง นี้ครับ ไปบวกกับ สี่สิบแปด ก็จะได้ หกสิบ ครับ แล้วก็ทำให้ใช้เวทลอย และได้กุญแจขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็กุญแจ หกสิบ นี้ไปเปิดประตูที่ล็อกอยู่ ยี่สิบสี่ ก็จะบวกกันก็จะได้ แปดสิบสี่ ครับและเมื่อเราเปิดการ์ด แปดสิบสี่ มาแล้ว ลูกก็ทำให้กับดักทำงานและลูกธนูกำลังพุ่งใส่เรา จากนั้นก็จะ เอ่อ เอาโล่มาป้องกันลูกธนูที่กำลังจะพุ่งใส่เรา ก็ให้กดแมชชีน แปดสิบสี่ ครับ และดูว่าลูกธนูไหนจะพุ่งใส่เรา ก็ให้เรานำการ์ดไปไหนก็ได้ครับ มาเทียบว่าลูก มาวัดว่าลูกธนูไหนมันกำลังจะโดนเราบ้างครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ดอกด้วยกัน ได้แก่ ดอกนี้ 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 และดอกนี้ครับ จากนั้นเราก็กดโอเค เราก็จะได้การ์ดสิบเก้ามาครับ สีแดง จากนั้นก็เราก็จะเอาการ์ดสิบเก้าสีแดงนี้ไปรวมกับโล่ซึ่งเป็นสีฟ้าสามสิบเอ็ดเพื่อเอามาป้องกันครับ ก็รวมกันก็จะได้ห้าสิบครับ จากนั้นเราก็ทิ้งการ์ดสองใบนี้ไปเลย ซึ่งการ์ดห้าสิบนี้ก็จะเป็นทางตันอีกครับ และด้านล่างก็จะมีการ์ดเลขยี่สิบสองอยู่ให้เราเปิดขึ้นมา ก็จะเป็นธนูที่หักและมีดอกหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ครับ จากนั้นเราก็จะคบเพลิงไปวางที่ การ์ดห้าสิบเพื่อที่จะจุดให้มันสว่างขึ้นมาครับ พอจุดแล้วก็จะได้การ์ดหกสิบแปดมาครับ การ์ดหกสิบแปดนี้ เราก็จะแก้รหัสมันโดยการใช้ การ์ดนี้เข้ามาช่วยครับ เป็นการ์ด อันนี้เป็นการ์ดราศีครับ ซึ่งราศี นี้จะเป็นราศีลีโอครับ เพราะเป็นรูปสิงโตอยู่ที่ ผนังครับ ก็ให้เรามาดูที่การ์ดนี้แล้วก็ดูคำว่าลีโอซึ่งจะมี C O D E ซึ่งเป็นโค้ดสี่หลักครับ ก็ให้เรามาดูว่าในภาพหกสิบแปดนี้ ภาพไหนมี เอ่อ เป็นราศี ลีโอครับ ก็จะเป็น ซึ่งเราก็จะเจอ ก็จะเป็นเลข C ก็จะเป็นเลข ห้า O ก็จะเป็นเลขศูนย์ D ก็จะเป็นเลขแปด E ก็จะเป็นเลขสองครับ จากนั้นเราก็กดที่โค้ดห้าศูนย์แปดสองแล้วกดโอเคครับ แล้วเราก็หยิบการ์ดยี่สิบเอ็ดขึ้นมา การ์ดยี่สิบเอ็ดนี้จะเป็นการ์ดดินปืนที่อยู่ใน ถุงหนัง จากนั้นเราก็จะทำการจุดดินปืนนี้ครับ โดยใช้คบเพลิง สิบแปดบวกยี่สิบเอ็ดก็จะได้ สามสิบเก้าครับ พอเราเปิดการ์ดสามสิบเก้าขึ้นมา ก็จะกลายเป็นดินปืนที่จุดไฟแล้วและกำลังจะระเบิด ก็ให้เรานำดินปืนนี้ ไประเบิดผนังกำแพงนี้ครับ ก็จะได้สามสิบเก้าบวกกับสี่สิบสามก็จะได้แปดสิบสองครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาฆ่ามังกรครับ โดย โดยใช้ธนูนี้ครับ มายิง มายิงมังกร ก็ให้เรานำเลขที่ พวกนี้มาให้ต่อกันให้มันตรงกันครับ แบบนี้ และหลังจากนั้นเราก็ใช้ธนูนี้มาเพื่อที่จะยิงมังกรครับ ก็ถ้าเราสังเกตตรงขอบ ขอบของการ์ดนี้ดีๆ ก็จะมีสีแดง สีเขียว สีฟ้าครับ ซึ่งจะเป็นเลข เราก็จะใช้ธนูนี้ยิงไปที่ตาของมังกร ก็ให้เรานำการ์ดใบนี้มา วางไว้ที่ ที่ยิงของธนูและที่ปลายคันธนูและระหว่างการ์ดและยิงไปที่ตามังกรครับก็จะได้การ์ด เป็น สาม และเราต้องใช้คันธนูอันที่สามเพื่อยิงและมันจะผ่านจุดที่เจ็ดและโดนตามังกรซึ่งเป็นเลขหกก็จะเป็นโค้ดครับและโค้ดก็คือที่คันธนูนี้ก็คือเลขสามและที่คันเอ้ยที่ยิงของธนูเป็นเลขสามที่คันธนูเป็นเลขสาม ระหว่างการ์ดก็คือเลข เจ็ดและที่ตามมังกรก็คือเลขหกครับก็ให้เรากดโอเค เราก็จะสามารถยิงมังกรให้ตายได้
จะได้สมบัติออกมา
และก็จะได้ของมาออกมา
จบด่าน
สุขด่านครับ ขอบคุณครับที่รับชม
ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย